เฮ้ยคุณเอามาลงอย่างนี้เลยเหรอ
นี่เครื่องเสียงเต็มเลย
จริงจังเกินไปขอโทษนะพวกคุณเคยรับจ็อบเล่นงานกลางออฟฟิศอย่างนี้ไหมฮะเคยไหม
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกถูกไหม ฮัลโหลภรรยาคุณเรียกภรรยาผมหน่อยได้ไหมภรรยา
เพลงนี้มอบให้ พี่อิงฟังนะครับ พี่โค้ดมอบเพลงนี้ให้พี่อิงนะครับ แต่ฝากพวกผมร้อง แล้วเธอ ก็เข้ามา
สนับสนุนโดย ร้านเชชิบะตะ365 ชุดเค้กของขวัญ สั่งด่วนได้ พร้อมส่งใน 40 นาที
และไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับออฟฟิศเรา
ช่วงนี้มันขาดขายเขาเรียกว่างานสังสรรค์
ขาด festival
Nano Festival Nano Fest
นาโนเล็กๆพอ
เพราะก่อนหน้านี้เราเลี้ยงกันเยอะมากก็ยังจริงก็ยังเลี้ยงอยู่แต่รูปแบบที่มันหน่อยไม่ค่อยมี
ใช่ ใช่ ใช่แล้ววันนี้จะบอกว่าพิเศษมากๆคือออฟฟิศเราเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีพื้นที่
ทำไมอ่ะ
ก็มันเต็มไปหมดแน่นไปหมดแต่
เต็มไปด้วยอะไรเต็มไปด้วยอะไร
เต็มไปด้วยของ
ไม่แล้วข้างหลังนี่อะไร
ของแต่ละโต๊ะ นี่คือเราเคลียร์พื้นที่ของออฟฟิศเพื่อเอาคอนเสิร์ตมาลง
อ๋อเหรอ
ใช่
วงที่ไหนเนี่ย
วงจากค่าย What the Duck ครับ
ว้าวยิ่งใหญ่เชียวตอนแรกพี่ไปบอกให้ไปเหมาวงร้านลาบมาทำไมไปเอาวัดเดอะดักมาทำไมอ่ะ
โอ้ย ต้องเรียกว่าไลฟ์สไตล์ออฟฟิศเราอ่ะไม่เหมาะกับวงลานลาบ
กูนั่งร้านลาบค่ะ นั่งกับใครมึงค่ะ
<laughs> ปกติเปิดหมอลำ
เหมือนหมอลำต้องบอกว่าพอดีได้ไปเจอกันมาที่งาน Colorless
ใช่
แล้วพอดีเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ต่อ
ครับ
ก็เลยชวนมาเล่นซะหน่อยว่าถ้าคุณไปคอนเสิร์ตใหญ่เขานี่คือตัวอย่างนาโนนาโน
ใช่ นาโนเล็กๆแค่น้ำจิ้ม
แต่แป๊บนึงนะเราเอาคอนเสิร์ตมาจากกลางออฟฟิศได้เลย
ใช่เอามาได้
ออฟฟิศเราเคลียร์ได้ขนาดนี้เหรอ
อันนี้คือเคลียร์มาแล้วอาทิตย์หนึ่งนะ
เดินไปดูบรรยากาศข้างในหน่อยไหม
ไปดีกว่า
เฮ้ยมาที่มาโอ้นี่เดี๋ยวนะ
นี่จริงจังมาก
เฮ้ยคุณเอามาลงอย่างนี้เลยเหรอ
นี่เครื่องเสียงเต็มเลย
จริงจังเกินไปแป๊บนึงนะขอโทษนะมอสขอโทษนะอันนี้เงินใครนะ
อันนี้เงินพี่โค้ด
พี่เห็นเครื่องดื่มเต็มไปหมดเลยเงินใครนะ
ก็เงินพี่เหมือนกัน
โอ้โห ว้าวแล้วมาดู
ตอนนี้ไม่มีใครทำงานแล้วนะ
ปกตินี่คือโต๊ะทำงานจำได้ไหมเดี๋ยวแปะภาพให้ดูตอนนี้กลายเป็นวงมาเล่นแล้วสวัสดีทุกคนนะครับ
ใช่ใช่ สวัสดีคร
สวัสัดีครับนี่เดี๋ยวจะได้ฟังดนตรี
บ ใช่
ขอโทษนะพวกคุณเคยรับจ็อบเล่นงานกลางออฟฟิศอย่างนี้ไหมฮะเคยไหม
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกถูกไหมบรรยากาศได้ไหม
ได้ครับ
ออฟฟิศนี้บอกเลยสิ่งเดียวที่ทำให้ได้คือออฟฟิศนี้ขี้เมานะฮะ
ใช่ แล้วผมบอกว่าผมพยายามแล้วนะครับที่จะหาพื้นที่ให้กับพวกพี่ๆทุกคน อันนี้คือได้เยอะที่สุดแล้ว
เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาเล่นก่อน
ครับ
แล้วพอเล่นเสร็จผมจะมีน้องผมอีกคนหนึ่งนี่
ใครครับ
เอ้ยวีเจอยู่ไหนวีเจ
VJG Music เหรอ
จีมิวสิกอยู่ไหนอะวีเจแคทนี่
<laughs> วันนี้เขาจะมาเป็นพิธีกรภาคสนาม
เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเขาจะมีการสัมภาษณ์
ซึ่งวันนี้นี่บัตร 2,000 5,000 มาพร้อมหมดแล้ว
ขอโทษอันเดี๋ยวบัตร 2,000
บัตร 2,000 อยู่นู่นครับข้างหลัง
แล้วบัตร 5,000
บัตร 5,000 อยู่ตรงนี้ครับชิดขอบเวที
เฮ้ยขอโทษนะ refill เครื่องดื่มด้วยนี่โอ้โห
ใช่
เมื่อกี้เพิ่งคุยกับสองท่านมาทาง Goodday Podcast ขอขายช่องนิดนึงแปะไว้ก่อนนะ ไปคุยไปฟังกันได้คุยกันนานเชียวคุย3 ชั่วโมงเนื้อเทปใช้ได้จริงๆ30 นาที
สั้นไป
เอ้าเดี๋ยวปล่อยให้เขาลุยกันไปก่อนเชิญเลยนะครับโอเคเฮ้ยเราหนีไว้มอส
ครับ นี่ดีกว่าทุกคนอยากฟังเพลงไม่ได้อยากฟัง
ใช่ไม่เกี่ยวเราหรอก
ยินดีที่ได้มาร้องเพลงเล่นดนตรีให้ทุกคนฟังนะฮะ
เก็บเธอเอาไปเพลอในใจยิ่งเวลาที่เธอนั้นยิ้มมา คิดเหมือนกันกับฉันใช่ไหมบอกตรงๆว่าคิดไปไกล ก็อยากให้อยู่ตรงนี้นานๆจะได้ไหม ขอเธอขอเธอขอให้เธอนั้นยังอยู่ตรงนี้ จะเก็บเธอไว้ในใจ
ขอเธอขอเธอขอให้เธอนั้นยังอยู่ความหมาย
เธอเหมือนสายลมยามบ่าย ช่วยทำให้ฉันผ่อนคลาย และคล้ายว่าเธอนั้นมีมนต์สะกดฉันไม่ไปไหนอยากให้อยู่ตรงนี้นานๆจะอยู่กับเธอคนนี้ให้นาน ไม่อยากให้เธอจากฉัน ไป
ขอบคุณครับ ทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้เพอร์พีชหน่อยครับผม
วางช่อดอกไม้สวยงามเกินใคร ท่ามกลางหมู่ดอกไม้เป็นบานในใจ เตรียมลูกกวาดขนมกลิ่นหอมยวนใจ พร้อมมาบทกวีที่ไม่หวานเกินไป เธอ อยู่ด้วยกันเหมือนวันก่อนย้อนมันตอนที่พบกันวันเก่า อยู่ข้างกันแม้วันเปลี่ยนผันเพียงใด ก่อนท้องฟ้าจะลาจะเปลี่ยนให้เธอเรื่องใด และก่อนสายลมจะพาเธอผ่านไปไกลแสนไกล ก็ดอกไม้ที่มันรอให้เธอเก็บจะคงรอเรื่อยไป จะโปรดรู้ว่าดวงใจฉันไม่เปลี่ยนจะเป็นเธอทุกใจ โปรดรู้ว่าดวงใจไม่เคยเปลี่ยนจะเป็นเธอ เสมอ ไป
ยอด
เขินแย่แล้วแบบนี้
กลิ่นดอกไม้จากดิวครับผม
รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้า ยังคง รอ พบเธอ ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันเมื่อถึงคราวต้องห่างกัน ไม่พบเธอกลิ่นดอกไม้พลันล่องลอยจางหายวันสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้า ยังคงรอ พบเธอ กลิ่นดอกไม้ หอมยาวยวนชวนในใจยังใฝ่หา คิดคำหนึ่งนานเท่าไรยังสั่นไหว เมื่อเธอช่างห่างไกล กลัวจากลา หายไป ไม่กลับคืนมา
เหลือคนสุดท้ายครับพี่ปอ
เหลือคนสุดท้ายแล้วครับ
ใช่ครับ
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่โค้ดครับผมมาร้องเพลง ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่สิพี่
ไม่ใช่ครับ
ทุกคนครับก็ฝาก Killer นะครับผม
ครับ
ไป ลุก
I wake up in the morning, feels like a จินตนาการว่าที่ข้างๆไม่มีเธออยู่ทุกที่ไปกูจะไปอยู่กับใครหัวใจเธอกำก็เต้นเพลอใจลอยทุกที จะไปกับหนุ่มขี้เศร้าเสื้อสีเทาแบบเขาที่หน้าตาดี หรือไปกับหนุ่ม bad boy ที่ชื่อทอยเศรษฐีที่ยานอารี ฉันนอนคนเดียวไม่หลับคิดถึงเธออย่างนี้ นอนฉันนอนคนเดียวแบบนี้ฉันคิดถึงเธอจังต่อให้คิดถึงเธอมากเท่าไร ใจก็บ ไม่ถึงหรอกเพราะฉันสู้เขาไม่ได้หรอกก็รู้ดีฉันดูออกเปิดใจให้ลอยฝึกคอยแบบนี้ต่อไป
ฮัลโหลภรรยาคุณเรียกภรรยาผมหน่อยได้ไหมภรรยา
ภรรยา
ขอโทษนะเบียร์กี่บาทเบียร์เติมเบียร์ได้ไง แต่แฟนขี้เขินก็จะขี้เขินนิดนึง
เพลงนี้มอบให้ พี่อิงฟังนะครับ พี่โค้ดมอบเพลงนี้ให้พี่อิงนะครับ แต่ฝากพวกผมร้อง แล้วเธอ ก็เข้ามา เปลี่ยนหัวใจ ที่เคยอ่อนล้าให้มีหวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันหลายให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันและจะมีเธอเท่านั้น ให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจ ฉัน โอ้โห เป็นไงพี่ เหมาะไหมครับเพลงนี้
เหมาะกับผู้ชายที่ทำงานหนักแล้วตอนนี้ต้องไปดินเนอร์ยังเสือกถ่ายงานอยู่อันนี้เหมาะมาก ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะครับพี่
เยี่ยมเลย
ยินดีด้วยครับพี่โค้ด
ขอปิดท้ายเวทีนี้กับเพลงจีบของน้องคิลเลอร์นะครับผมขอเสียงปรบมือ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่วันนี้ ให้เกียรติมาฟังพวกเราวง Per One Q and New นะครับ ขอบคุณมากครับผมฝากพวกเรา What the Duck แล้วก็คอนเสิร์ต
ครบรอบ
ครบรอบ9 ปีของค่ายพวกเราด้วยนะครับส่งท้ายไปด้วยเพลงจีบจาก น้องชายสุดหล่อของเรานะครับน้องคิวครับผมบาย
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณ ไปสู่ขอคุณวานพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใคร มันของนอกกายข้าฝันกันตายไปหลายคนให้นามสกุลผมเป็นของคุณ
โอ้อ้าวยังไม่ เอา <laughs> จูจีโอ้
แม่คุณคนสวยทำใจผมรักช่วยตั้งแต่คืนนั้นที่เราจ้องตา
เหตุไฉนผมคิดจนได้ว่าเป็นนางฟ้าติดปีกลงมาจากสูงสวรรค์กว้างฝันหรือไร เพราะคุณ มีค่ากว่าสิ่งไหนไหนยอมเททั้งใจไม่ว่าอะไรเต็มใจให้คุณ อย่าเพิ่งมองว่าผมเจ้าชู้ในสายตาคุณผมมีแค่คุณแค่คุณคนเดียวไม่เลี้ยวมองใคร อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณ ไปสู่ขอคุณวานพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใคร มันของนอกกายแค่ฝันกันตายไปหลายคนให้นามสกุลผมเป็นของคุณ ถ้าจะไม่นอกใจให้ช้ำสูงในดังฉันดาราได้โปรดฉันชาบอกว่ารัญญาว่าผม รัก Good Day ทุกคนครับผม
ขอบคุณพวกคุณมากครับ สนุกมาก
ขอบคุณมากครับพี่
เป็นไงประสบการณ์ครั้งนี้เป็นไงบ้าง
เป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นในออฟฟิศกลางออฟฟิศเลยแบบนี้
ใช่
รู้สึกแปลกๆดีเหมือนกัน
หวังว่าจะได้เจอกันอีกบ่อยๆ เอ้าผมขอฝากถึงคอนเสิร์ตอีกทีได้ไหมคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นยังไงนะซี
ไอ้นนท์มึงพูดดีกว่า
เอ้า
งานคอนเสิร์ตครบรอบ 9 ปี What The Duck นะครับ What The Duck Family and Friend Party นะครับ ก็จัดขึ้นวันที่ 28 ตุลาคมที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ ก็บัตร 999 บาท ก็ในงานก็จะได้พบกับพวกเราด้วยฮะ แล้วก็พบกับศิลปินท่านอื่นๆด้วยรวม 35 วงฮะ ก็อยู่กันทั้งวันทั้งคืนไปเลยครับ อย่างคุ้มฮะอย่างคุ้ม
อยากให้ไปจริงๆนะครับ
นะฮะก็มาเจอกับพวกเราได้นะฮะ แล้วก็ไปสนุกกันที่งานกันครับผม
อ้าวขอบคุณศิลปินจาก What The Duck นะครั
บ
บ ตอนท้ายนิดนึง เดี๋ยวจะมี VJ Moss VJ Cat เดี๋ยวจะสัมภาษณ์นิดนึงถึงความรู้สึก อ้าว ขอเสียงตบมือหน่อยครับทุกคน ขอบคุณที่ช่วยเซอร์ไพรส์ภรรยาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับพี่
และนี่ก็คือจบจากคอนเสิร์ตที่เราพามาเล่นในออฟฟิศในวันนี้แล้ว
live session ในออฟฟิศ
ใช่แล้วนี่อยู่กับ VJ Cat
เฉยเลย
พี่แคททำ G Music นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพวกพี่ๆศิลปินดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับ สวัสดีอีกรอบครับ
ก็ขอถามความรู้สึกมาเล่นนอกสถานที่ที่ออฟฟิศ Good Day ครั้งแรกเป็นยังไง
เห็นพี่โค้ดตัวจริงครั้งแรก
รู้สึกแปลกใหม่ดีครับ ชอบสนุกดีครับ
ความอบอุ่นที่แบบดูใหม่ดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบเห็นแฟนๆร้องเพลงเราได้
ความรู้สึกแรกเลยนะ คนในออฟฟิศนี้ทุกคนน่ารักมากครับ
เพราะว่ามีเครื่องดื่มหรือเปล่า
ไม่คือผมมองไปทุกคนแบบว่ายิ้มมามองมาด้วยความแบบน่ารักอะครับ ผมว่าออฟฟิศนี้น่าคบหา
อย่างนั้นน่าจะไม่ได้มีแค่เครื่องดื่ม
ยังไงคิว
ครับก็รู้สึกว่าเป็นออฟฟิศที่เท่ดีนะครับ เท่เท่แบบอันดับต้นๆของทองหล่อ ก็มีเครื่องดื่มนะครับ <laughs> ครับรู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาบรรยากาศมันแบบแปลกใหม่ดีครับพี่นิวครับรู้สึกครับผม
นี่สนใจมาเล่นอีกไหม
พี่นิวว่าไง
คิดว่าถ้ามีโอกาสมาแน่นอน เพราะว่ามีเครื่องดื่มเย็นๆ คอยเสิร์ฟพวกเรานะครับ
ไม่ได้ทำงานกันแล้วอันนี้
เดี๋ยวอยากให้ spoil คอนเสิร์ต ถ้าแฟนๆ ไปดูแบบจะได้เจออะไรพิเศษบ้างอะไรแบบแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตแบบถึงวันงาน
อ๋อสำหรับคอนเสิร์ตครบรอบ What the Duck นะครับ 9 ปีนะครับ What the Duck Family and Friends Party นะครับผมก็เป็นงานที่เรียกว่าคุ้มมาก เพราะว่ามีถึง 35 ศิลปินนะครับ ค่าบัตร 999 บาทนะครับ ก็มาอย่าลืมมาดูพวกเราได้นะครับ แล้วก็มันจะมีโชว์พิเศษมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ guest แขกรับเชิญต่างๆนะครับ ก็รอติดตามได้กดบัตรด้วยครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายกล้องหน่อย
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้สนุกมาก
แสดงว่าวันนี้ชอบ One and Off เป็นพิเศษ
ด้วยจริงๆ แต่ชอบทั้งหมดเลยเพราะหนูฟังทุกวง
เป็นยังไงบ้างเอาคอนเสิร์ตมาลงในวันนี้
ดีอยากให้มีบ่อยๆ จะตั้งใจทำงานมากขึ้น
ครั้งหน้าอยากให้วงไหนมา
หุย ฮะ
แบ็คพิง ตากล้องบอกแบ็คพิง
เอา Tattoo Colour มาได้เปล่า
น่าสนใจนะ มันจะไม่ได้เล่นดนตรี มันจะไม่ได้เล่น
หมด
ชอบไหมบรรยากาศแบบนี้
ชอบ
เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราทำงานไปด้วยแล้วเราได้ฟังเพลงกับศิลปินที่เราชอบ
feel ดี มันจะแบบไหลงานก็ไหล แต่หน้า
ทำงานไปด้วยแล้วก็สนุกมากครับ
ไม่ใช่ ตอนนี้แก๊งสลัมก็คือไม่ทำงานแล้ว แต่ว่าเหมือนสภาพทุกคนคือเมา <laughs> เป็นยังไงบ้างวันนี้
happy
ชอบวงไหนเป็นพิเศษ
ชอบ One Off ค่ะ ดีมาก
ถ้าให้เลือกว่าครั้งหน้าจะเอาคอนเสิร์ตมาลงอีก อยากให้ศิลปินคนไหนมาลง
อยากได้ไฮอยากได้ไฮตอนนี้กำลังมา
เราอะวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกแต่อยากให้มีอีก ขอเป็นศิลปินแบบว่าเคป๊อปด้วยได้ไหมคะพี่โค้ด
หรือเราเป็นว่าเอาหนึ่งในสวัสดิการเลย ในทุกหนึ่งอาทิตย์ต้องมีหนึ่งวงมา
อันนี้โอเคหนูเห็นด้วยค่ะจะยอมเอาสละก็โต๊ะให้จัดคอนเสิร์ต
ตลอดไป
ไม่ถ้าเราเอาอาทิตย์ละวงมาลงอ่ะเราต้องมีที่จะต้องไม่รบกวน
ทำที่ใหม่เดี๋ยวนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างครับเอาคอนเสิร์ตมาลงออฟฟิศวันนี้
ดีค่ะดีมาก
ชอบวงไหนเป็นพิเศษ
ปกติเป็นแฟนคลับเพอร์พีทใช่
ครั้งหน้าถ้าอยากให้เอาวงไหนมาอยากให้วงไหนมา
ถ้าเป็นไปได้คืออยากให้ Tattoo Color มา
2 เสียงแล้วนะ3แล้วถ้า Tattoo Color มานะครับ ให้เตรียมเหล้ามาเลย เป็นไงบ้างวันนี้
ดี feel ดี feel ดีแบบว่าแต่จริงๆเอาวงมาเล่นก็ดีนะ แต่ว่าใช่
joy ดีเนาะ
แล้วก็เราจะได้แบบว่าหาจังหวะแบบพี่โค้ดคะเราหามุมเคลียร์ให้มันแบบว่าเป็น setting ไว้
ไม่แล้วตอนนี้ใครจะเคลียร์โต๊ะกลับ
ใช่ไง
แล้วก็คนดูนะครับผมอยากให้ศิลปินวงไหนมาจัดคอนเสิร์ตที่ออฟฟิศ Good Day นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คนในออฟฟิศ
ขอขอบคุณร้านเชชิปตะ 365 ชุดเค้กของขวัญสั่งด่วนได้ พร้อมส่งภายใน 40 นาที